มาทำความรู้จักกับบัญชี XM Micro บัญชีที่เหมาะกับเทรดเดอร์มือใหม่กันค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าโบรกเกอร์ XM เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ระดับท็อปท็อปในวงการ Forex เลยทีเดียวนะคะ และทางโบรกเกอร์เนี่ยก็มีประเภทบัญชีเทรดให้เลือกถึง ห้า ประเภทเลยค่ะ เพื่อรองรับเทรดเดอร์ทุกระดับให้ได้ทำการซื้อขายกันได้ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลเลยค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะเราเนี่ยจะมาพูดถึงบัญชี XM Micro กันค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในบัญชีซื้อขายที่มีขนาดนะคะเล็กกว่าบัญชี Standard ค่ะ โดยบัญชีประเภทนี้นะคะทางโบรกเกอร์ XM เนี่ยเขาก็ได้ออกแบบมานะคะไว้สำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องการออกออเดอร์ในปริมาณน้อยๆค่ะ หรือว่าเทรดเดอร์ที่ต้องการทดลองตลาดค่ะ และจุดเด่นของประเภทบัญชี XM Micro นะคะก็คือเทรดเดอร์เนี่ยสามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงนะคะได้ดีกว่า แล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรนะคะได้มากกว่าบัญชี Standard ค่ะ เพราะ หนึ่ง Micro Lot นะคะจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Standard Lot ค่ะ โดยที่เทรดเดอร์นะคะสามารถที่จะออกล็อตได้เยอะกว่าบัญชี Standard ในจำนวนเงินลงทุนที่เท่ากันค่ะทำให้เรานะคะสามารถที่จะกระจายการลงทุนได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งค่า spread ตรงนี้นะคะในบัญชี XM Micro Lot นะคะก็จะเริ่มที่ หนึ่ง pip ค่ะ แถมไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่นอีกด้วยค่ะ ส่วน leverage ของบัญชี XM Micro นะคะก็มีให้เราเนี่ยเลือกใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ ไปจนถึง leverage หนึ่งต่อ หนึ่งพัน เลยทีเดียวค่ะ และวิธีการเปิดบัญชีกับทาง XM นะคะ เพื่อที่จะเปิดบัญชีประเภท Micro Lot เนี่ยก็ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยค่ะอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับทาง Broker XM กันก่อนนะคะ ส่วนขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ โอเค เมื่อเรานะคะได้ทำการลงทะเบียนนะคะกับทาง XM แล้วเนี่ย ก็ให้เรานะคะล็อกอินเข้าไปในหน้าแรกของเว็บไซต์ XM ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะเลื่อนลงมา เลือกที่เปิดบัญชีเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ แล้วก็คลิกบัญชีจริงได้เลยนะคะ พอคลิกแล้วนะคะ ก็จะเข้ามายังหน้าสร้างบัญชีซื้อขายแบบนี้ ให้เรานะคะทำการเลือกแพลตฟอร์มค่ะ เลือกบัญชีเป็นแบบไมโครนะคะ จากนั้นเนี่ยก็กรอกข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีการซื้อขายของเรานะคะให้ครบถ้วนเลย แล้วก็กดดำเนินการต่อไปค่ะ ต่อมานะคะ ก็ให้เรานะคะทำการสร้างรหัสผ่านสำหรับบัญชีซื้อขายตามที่ระบบได้กำหนดเอาไว้เลยนะคะจากนั้นก็กดเสร็จแล้ว เมื่อเรานะคะได้ทำการสร้างบัญชีซื้อขายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะทำการส่งเลข ไอ ดี Login นะคะ ชนิดแพลตฟอร์ม แล้วก็เซิร์ฟเวอร์มาให้ค่ะ ก็คลิกไปที่ไปยังพื้นที่สมาชิก เรานะคะก็จะทำการเปิดบัญชี XM Micro เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายแค่นี้เองนะคะสำหรับบัญชี XM Micro นะคะ ก็เราเนี่ยสามารถที่จะฝากเงินเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ ห้า ดอลลาร์เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่ายอดเงินของเราเนี่ยจะไม่ต่ำกว่าศูนย์แน่นอน เพราะว่า XM นะคะเขามีการป้องกันเงินในบัญชีนะคะ ติดลบอีกด้วยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการใช้ อี เอ เนี่ยบัญชี XM Micro นะคะ ก็สามารถรองรับการซื้อขายอัตโนมัติได้อีกด้วย และเรานะคะก็ยังสามารถเปิดใช้งานบัญชีเนี่ยได้มากถึง สิบ บัญชีเลยทีเดียวค่ะ จะเป็นบัญชี XM Micro เหมือนกันอย่างเดียวทั้ง สิบ บัญชีเลยก็ได้ หรือว่าจะเปิดเป็นบัญชีอื่นๆร่วมกันก็ได้เช่นกันค่ะ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทางทีมงาน TradeRider เนี่ยอยากจะบอกกับเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ ก็คือขนาดของบัญชีของเรานะคะ ควรที่จะเหมาะกับเงินลงทุนของเราด้วยเช่นกันค่ะ มันควรที่จะ balance กันนะคะ ดังนั้นนะคะ XM Micro เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะสำหรับเทรดเดอร์ที่ยังมีเงินลงทุนไม่เยอะนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนะคะ ความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ TradeRider ด้วยนะคะ